สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสงสารนี้มีที่สุดเบื้องต้น เบื้องปลาย รู้ไม่ได้แล้ว ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏสำหรับสัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกไว้ท่องเที่ยวไปอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มหาสมุทรยังมีสมัยเหือดแห้ง ไม่เป็นมหาสมุทร แต่เราตถาคตไม่กล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกไว้ท่องเที่ยวไปมาอยู่จะกระทำที่สุดทุกข์ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายขุนเขาสิเนรุ ยังมีสมัยที่ถูกไฟไหม้พินาศไป มีอยู่ไม่ได้ แต่เราตถาคตกล่าวไม่ได้ถึงการกระทำที่สุดทุกข์แห่งสัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกไว้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแผ่นดินใหญ่ ยังมีสมัยที่ถูกไฟไหม้พินาศไป มีอยู่ไม่ได้ แต่เราตถาคตกล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกไว้ท่องเที่ยวไปมาอยู่จะกระทำที่สุดทุกข์ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสุนัขที่เขาผูกไว้ด้วยเชือกถูกล่ามไว้ที่หลักหรือเสาอันมั่นคงย่อมวิ่งวนเวียนหลักหรือเสานั้นเอง แม้ฉันใด ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับฉันนั้นเหมือนกัน ไม่ได้เห็นพระอริยเจ้า ไม่ฉลาดในอริยธรรม ไม่ได้รับแนะนำในอริยธรรม ไม่ได้เห็นสัตบุรุษไม่ฉลาดในสัพปริสธรรม ไม่ได้รับแนะนำในสัพปริสธรรม ย่อมตามเห็นรูปโดยความเป็นตน เห็นตนมีรูป เห็นรูปในตน หรือเห็นตนในรูป ย่อมตามเห็นเวทนา เห็นตนมีเวทนา เห็นเวทนาในตน หรือเห็นตนในเวทนา ย่อมตามเห็นสัญญาโดยความเป็นตน เห็นตนมีสัญญา เห็นสัญญาในตน หรือเห็นตนในสัญญา ย่อมตามเห็นสังขารโดยความเป็นตน เห็นตนมีสังขาร เห็นสังขารในตน หรือเห็นตนในสังขาร ย่อมตามเห็นวิญญาณโดยความเป็นตน เห็นตนมีวิญญาณ เห็นวิญญาณในตน หรือเห็นตนในวิญญาณ เขาย่อมเล่นวนเวียนในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนั่นเอง เมื่อเขาเล่นวนเวียนรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณอยู่ ย่อมไม่พ้นไปจากรูป ไม่พ้นไปจากเวทนา ไม่พ้นไปจากสัญญา ไม่พ้นไปจากสังขาร ไม่พ้นไปจากวิญญาณ ไม่พ้นไปจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาส เราตถาคตกล่าวว่า ย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับ ได้เห็นพระอริยเจ้า ฉลาดในอริยธรรม ได้รับแนะนำดีแล้วในอริยธรรม ได้เห็นสัตบุรุษ ฉลาดในสัพปริสธรรม ได้รับแนะนำดีแล้วในสัพปริสธรรม ย่อมไม่พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นตน ไม่พิจารณาเห็นเวทนาโดยความเป็นตน ไม่พิจารณาเห็นสัญญาโดยความเป็นตน ไม่พิจารณาเห็นสังขารโดยความเป็นตน ไม่พิจารณาเห็นวิญญาณโดยความเป็นตน ไม่เห็นตนมีวิญญาณ ไม่เห็นวิญญาณในตน ไม่เห็นตนในวิญญาณ อริยสาวกนั้น ย่อมไม่แล่นเวียนในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อริยสาวกนั้นเมื่อไม่แล่นวนเวียนในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ย่อมพ้นจากรูป พ้นจากเวทนา พ้นจากสัญญา พ้นจากสังขาร พ้นจากวิญญาณ พ้นจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาส เราตถาคตกล่าวว่า ย่อมพ้นไปจากทุกข์